สวัสดีครับ มาพบกับนายรักต้นไม้เช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้มีต้นไม้เศรษฐกิจต้นหนึ่งครับท่านผู้ชมเคยได้นำเสนอไปหลายครั้งแล้ว แต่วันนี้ มี ต้นกล้ามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันใกล้ๆเลยครับ ชื่อของเขาครับท่านผู้ชมก็คือ ต้นซิลเวอร์โอ๊กนั่นเองนะครับ แล้วก็ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ต้นกล้าที่นายรักต้นไม้ได้จัดเตรียมที่จะไป ลงหลุมนะครับที่จะ เพาะปลูกในปีนี้นะครับ แล้วก็กับต้นปีที่แล้วครับท่านผู้ชมว่า ทำไมนายรักต้นไม้ถึงได้ หามาปลูกอีกนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ให้โอโซนดีที่สุดละครับ ในตอนนี้แล้วก็เป็นต้นไม้จากต่างประเทศที่มีราคาแพงด้วยที่คนไทยนิยมกันอยู่ณขณะนี้ครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมใกล้ๆกันเลยครับ นี่ก็คือต้นกล้า ของซิลเวอร์โอ๊คครับท่านผู้ชม กล้ากำลังสวย เลยทีเดียว สูงสัก ห้าสิบถึงหกสิบ เซนครับ เป็นต้นกล้าที่ จะมาลงในช่วง ต้นฝนปีนี้ครับ นายรักต้นไม้จะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับว่า ต้นโตของเขาเนี่ยครับท่านผู้ชม ที่ลงไปเมื่อปีที่แล้วครับ ยังไม่ถึงปีนะครับ นายรักต้นไม้ลง ช่วงเดือน มิถุนากรกฎาปีที่แล้วครับ อันนี้เป็นต้นซิลเวอร์โอ๊ก อายุไม่ถึงหนึ่งปีครับท่านผู้ชม นี่ก็ ให้ท่านผู้ชม รับชมนะครับ แล้วก็ใครที่ สนใจ ที่จะปลูกต้นไม้เศรษฐกิจที่เป็น ไม้มาฝั่ง ประเทศออสเตรเลียครับ ก็ ทักนายรักต้นไม้มาได้นะครับ ต้นกล้า อยู่กับนายรักต้นไม้นี่การันตีเลยนะครับว่า มีความ เอาไปปลูกแล้วมีความสวยงามแล้วต้องเติบโต อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้แน่นอนนะครับ อันนี้ การันตีจากนายรักต้นไม้เลยนะครับว่า ต้นซิลเวอร์โอ๊กนี้เป็นต้นซิลเวอร์โอ๊กของแท้แน่นอนครับ แล้วก็ เป็นต้น กล้าที่ยังไม่ถึงอายุหนึ่งปีครับท่านผู้ชมที่ ถ้าเป็นต้นกล้าที่อายุเกินหนึ่งปีนี้ เราไม่ควรปลูกนะครับ เพราะว่าจะ ทำให้ต้นไม้ของเรา มันไม่ค่อยโตนะครับ หรือโตช้านิดนึงครับ ครับท่านใดสนใจก็ inbox มานะครับสำหรับ ต้นซิลเวอร์โอ๊คครับ ก่อนจากกันไปนายรักต้นไม้จะ pan ไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ว่าป่าซิลเวอร์โอ๊คของนายรักต้นไม้ อยู่ตรงนี้ครับ สวยงาม มากๆครับท่านผู้ชม อีกสองปีนี้ได้ขุดล้อมขายกันแน่นอนนะครับ ปลูกได้ทุก สภาพพื้นผิวของประเทศไทยเลยนะครับสำหรับต้นไม้เศรษฐกิจชนิดนี้ เขาสู้แดดได้ดีนะครับตามที่ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับที่เห็นอยู่ ตามสถานท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเขา อยู่กับอากาศชื้นและเย็นนะครับที่จริงไม่ใช่นะครับ อยู่ตามภาคอีสานของเราทุกจังหวัดได้เลยนะครับ หรือว่าทางภาคใต้ที่อากาศชื้นๆนะครับ ภาคตะวันออกพวกนี้นะครับปลูกได้หมดนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox มา ทักมาได้นะครับ สอบถามราคากันได้ราคาไม่แพงครับสำหรับวันนี้นะครับจากกันไปแล้วครับสวัสดีครับ